ขอให้แวะชมก่อนนะครับ
ปลาทูนึ่งแม่กลองหน้างอคอหักเนินนิ่มปลา
ไปดูก่อนได้จ้า
แม่ไป อาม
C'est pour Elisabeth. C'est bien ça. Le loup, c'est bien.
ตอนนี้เรากำลังนั่งเรือชมตลาดน้ำยามเย็นกันอยู่นะครับ ด้านหน้าซ้ายมือที่เราเห็นครับนี่ก็จะเป็นมูลนิธิชัยพัฒนานะครับที่เจ้าของแถวมอบไปแด่ประเทศนะครับแต่จะมีพร้อมกับตลาดน้ำอัมพวาเลยนะครับศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์นะครับ เขาก็จะเริ่มเปิดตั้งแต่3 โมงเย็นนะครับปิด4 ทุ่มนะครับแต่ตอนเช้าๆผมก็จะเริ่มมีไปเรื่อยๆนะครับ ตลาดน้ำอัมพวานะครับนักท่องเที่ยวของท่านไม่รู้นะครับบางทีมากันแต่เช้าตรู่เลยครับแต่ที่นี่เป็นตลาดน้ำยามเย็นนะครับเขาก็จะเปิดช่วง3 โมงเย็นนะครับปิด4 ทุ่มนะครับ
Des deux côtés, il y a des commerçants et des restaurants.
นะ ตอนนี้เรากำลังล่องเรือชมบรรยากาศตลาดน้ำนะครับชม แสงสีก่อนครับเสียงไม่มีนะช่วงนี้เขาก็ใช้เสียงนะครับ เราก็เลยดูว่าตลาดน้ำอัมพวาเนี่ยเงียบนะครับ
On est encore en haut.
ด้านซ้ายมือกับด้านขวามือที่เราเห็นกันครับนี่ก็จะเป็นรีสอร์ทนะที่พักให้แก่นักท่องเที่ยวนะครับ
ก็เรือสบายเนาะนั่งเรือจะนอน
Ah.
วัยรุ่น มันไม่ช้า
ตอนนี้เรากำลังออกจากตลาดน้ำยามเย็นเลยนะครับสองฟากฝั่งคลองที่เรามองเห็นกันครับก็จะเป็นห้องแถวเก่าหมดเลยนะครับแต่บางห้องแถวเขาก็จะปรับปรุงใหม่นะครับทำเป็นพวกโฮมสเตย์บ้างก็มีนะรีสอร์ทบ้างก็มีนะที่พักให้แก่นักท่องเที่ยวนะครับ
En fait, c'est l'eau de la mer.
อย่างด้านหน้าซ้ายมือที่เราเห็นกันครับนั่นก็จะเป็นโฮมสเตย์หมดเลยนะครับที่พักให้แก่นักท่องเที่ยวครับโฮมสเตย์ทุกโฮมสเตย์นะครับเขาก็จะมีเบอร์โทรบอกนะครับ เราดูแล้วเราก็เมมเบอร์ไว้ได้เลยนะครับ
En eau, quand même.
เพราะรีสอร์ทเพราะว่าโฮมสเตย์แถบนี้จะเต็มกันทุกอาทิตย์เลยนะครับ
Hein?
รีสอร์ทด้านหน้านะที่เราเห็นไฟเยอะๆนะครับนั่นก็จะเป็นโฮมสเตย์บ้านแม่ลมนะที่สร้างในคลองอัมพวาและเป็นรายแรกเลยนะ ครับ
Ton doigt, savoir si elle est salée ou pas.
ล่องเรือชม บรรยากาศก่อนนะครับ
Non, il est en eau, un peu en
ชมบรรยากาศโฮมสเตย์นะครับ
Il penche du côté.
Elle est trop sale pour que tu mettes ton doigt.
อย่างนี้ครับ
Là, on n'avait pas vu.
มีอะไรให้กินโยนมาหน่อย
C'est calme là. Calme.
<laughs>
Ça veut dire
ตอนนี้เรากำลังนั่งเรือชมบรรยากาศโฮมสเตย์นะครับ
Elle va vers la mer, donc on est dans
ที่พักให้แก่นักท่องเที่ยวหมดเลยนะครับทั้งสองฟากฝั่งคลองเลยนะครับ
La mer elle est pas plutôt de l'autre côté.
Je suppose. Le courant est comme ça. Si tu descends, tu peux.
ด้านขวามือที่เราเห็นกันครับนี่จะเป็นโฮมสเตย์บ้านครูเหมือนกันนะครับ เข้ามาทางเดียวกับตลาดน้ำนะครับติดอยู่กับตลาดน้ำอัมพวานะครับ